ลองลิ้มชิมรสขนมไทยกันอีกแล้วค่ะนะคะ ขนมไทยกินยังไงให้อร่อย <laughs> นะคะ อันนี้เป็นขนมใส่ไส้นะคะ ซึ่งทำมาจากแป้งกับมะพร้าวนะคะ นี่วิธีการสมัยใหม่นะคะ เขาก็จะใช้ใบตอง แล้วก็ใช้คาดใบตองนะคะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้บ้านใครที่เขามีต้นมะพร้าวก็จะใช้ใบมะพร้าวอะค่ะมาคาดขึ้น แล้วก็จะสูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้ไม้กัดอย่างนี้นะคะ กัดไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมใส่ไส้นะคะ นี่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 เพื่อนๆ นี่ค่ะ ขนมใส่ไส้ อันนี้ทำมาจากแป้งทำมาจากใบเตยนะคะ เนี่ยใช้น้ำใบเตยเนาะนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆ ทำไม่ยาก ไส้ของเขาก็คือจะใช้มะพร้าวขูดค่ะ ไปกวน เริ่มแรกก็คือจะต้องใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไปใส่กับน้ำ จะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลนั่นนะคะละลายตัว แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไป จะเป็นมะพร้าวขูดทึนทึกหรือว่าจะเป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ มะพร้าวอ่อน เขาเรียกว่าอะไร ชั้นครึ่งสองชั้นอะไรอะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วกวนจนข้นจนแบบสามารถที่จะปั้นได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาทำแป้งห่อ แป้งห่อก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็มาใส่กับน้ำใบเตย แล้วคั้น คั้นจนนุ่มเหนียวนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเพื่อที่จะได้ให้ในการที่แป้งนั้นเมื่อไปห่อแล้วนะคะ เมื่อไปต้มจะไม่กระด้างไม่แข็งตัว ต้องคั้นจนแป้งนุ่มไม่ติดมือนะคะ ไม่ติดกะละมังด้วยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เมื่อมาห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงแป้งส่วนด้านนอกเนี่ยจะใช้แป้ง 3 อย่าง จะใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า และแป้งมันนะคะ ในส่วนผสมก็จะมีกะทิด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะมี ถ้าเกิดว่าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง น้ำตาลทรายนะคะ ก็ไม่ต้องหวานมากเพราะว่าไส้หวานอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเมื่อเสร็จแล้วก็ใช้ใบตองแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เราปั้นไว้ใส่ แล้วก็ตักแป้งตรงนี้ค่ะใส่แล้วก็ห่อนะคะ แต่บางทีนะคะ น้องมนจะบอกงี้ บางที่เขาจะเอาแป้งกะทิอะค่ะ ไปกวนก่อน แต่ไม่ต้องกวนให้ข้นค่ะ แล้วก็มาเทใส่ แล้วก็ห่อนะคะ ห่อเนี่ย ห่อ แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้น้องมนก็ลืมบอกอีกว่า แป้งที่เราปั้นแล้วต้องเอาไปต้มนะคะ น้องมนถ้าต้มแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาห่อแบบน้องมนพูดเนี่ยค่ะ แล้วไปนึ่งอีกครั้งก็จะรวดเร็วนะคะ หรือไม่งั้นถ้าเกิดว่าเอาไปห่อทั้งอย่างเงี้ยก็ต้องที่แป้งยังไม่สุกก็จะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทำหลายขั้นตอนก็คือเอาไปนึ่งได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวสังขยาค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวสังขยา นี่ข้าวเหนียวสังขยานะคะ ข้าวเหนียวสังขยาก็ทำง่ายๆเนาะ นะคะ อร่อย <laughs> เอาข้าวเหนียวไปมูนค่ะ แล้วก็ไปทำสังขยา แล้วก็มาใส่ แล้วก็ห่อ แล้วก็สามารถที่จะมาเป็นแบบนี้ได้ โอเค ก็คลิปนี้นะคะ ก็มีมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องขนมไทยเนาะ ขนมไทยกินยังไงให้อร่อย เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการกินขนมที่จากใบตองนะคะ น้องมนว่าอร่อยมาก คลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย